วิธีการเรียงลอตเตอรี่หวยใบเรียงยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะคะ อย่าลืมก่อนเข้าไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆหนุ่มสาวอินดี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ พี่ๆชาว YouTube ทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามนะคะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ คลิปนั้นคือหนูเรียงลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่ลงไปสองร้อย สองร้อย สองร้อยเอ่อหนึ่งร้อยชุดสองร้อยใบนะคะ พี่ๆก็ถามเข้ามาว่าในคอมเมนต์นะคะ ถามเข้ามาว่าแผงลอตเตอรี่ของหนุ่มสาวอินดี้มีความ กว้างความยาวเท่าไหร่นะคะ ขนาดของแผงลอตเตอรี่ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามให้นะคะสำหรับพี่ๆเนาะที่อยากรู้ว่าแผงลอตเตอรี่ของหนุ่มสาวอินดี้ มีขนาด ความกว้างความยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามค่ะที่ถามเข้ามาว่าเอ่อการเรียงลอตเตอรี่หวยใบเรียงยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูนะคะ เอ่อความกว้างความกว้างของเอ่อแผงลอตเตอรี่ก็อยู่ที่ เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตวัดให้ดูนะคะ ความกว้างนี่คือความกว้างนะคะ ขออนุญาตใช้ตัวนี้วัด ความกว้างก็อยู่ที่สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะนี่ ความกว้างสามสิบห้าเซนติเมตร แผงลอตเตอรี่ของหนุ่มสาวอินดี้แล้วก็ความยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความยาว ความยาวก็จะอยู่ที่ สี่สิบเก้านะคะ ความยาวสี่สิบเก้าเซนติเมตรค่ะนี่สี่สิบเก้าเซนติเมตรนะคะ แผงลอตเตอรี่ของเราก็มีขนาดเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำอีก หนึ่งคอมเมนต์นะคะที่ถามเข้ามาบอกว่าวิธีการเรียงลอตเตอรี่หวยใบเรียงยังไง วันนี้หนูก็จะมาเรียงหวยใบให้ดูนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่อยากมี รายได้เสริมแต่ ไม่รู้ว่าจะเรียงโอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียงลอตเตอรี่นะคะสองร้อยใบ สำหรับหวยใบนะคะที่ใคร ที่คอมเมนต์มานะคะ เอฟ ซี บอกว่าเรียงหวยใบให้ดูหน่อยค่ะ เราก็จะเรียงหวยใบนะคะ ลงแผงนะคะสองร้อยใบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียงกันเลยค่ะ เรียงคล้ายๆกันกับหัวลอตเตอรี่นะคะ
หวย
เราไม่มีก็ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นหวยใบค่ะ ใบเดียวเราไม่ติดก็ได้เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียงกันเลยค่ะ เริ่มจากเก้าเก้าเนาะ หวยใบ เริ่มจากเก้าเก้านะคะนี่ เริ่มฝั่งนี้เลยค่ะ เริ่มจากใบแรกนะคะอันนี้เป็นหวยหวยใบนะคะ อย่างนี้ค่ะ ติดตรงมุมเลยใช้ลูกแม็กหนึ่งอัน ปึ๊บลงไปค่ะ แล้วก็ ชุดนี้ นี่ค่ะ อันนี้ของหนุ่มสาวอินดี้นะคะ เป็นเป็นหวยหวยชุดนะคะเอ่อหนึ่งร้อยชุด แต่อันนี้คือมามาเรียงให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูนะคะ เพราะว่าพี่ๆ เอฟ ซี บอกว่าอ๋อเรียงหวยใบให้ดูหน่อย แต่ตัวนี้ก็เลยเอามาลองเป็นหวยใบให้พี่ๆดูนะคะเนี่ย เราก็เรียง เอ่อปกติหวยชุดเราจะเรียงต่ำลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เราไม่ต้องเรียงต่ำเพราะว่ามันเป็นหวยใบ เราก็เรียง เอ่อ เรียงคู่กันแบบนี้เนาะ ให้ติดตัวหนังสือตัวนี้ อย่างนี้ค่ะ เพราะว่าสองร้อยใบ มันต้องเยอะกว่าหนึ่งร้อยชุดใช่ไหมคะ ระยะห่างมันก็จะ เอ่อ ติดกันนิดนึง อันนี้เก้าเก้าค่ะ นี่หวยเก้าเก้า ต่อไปเป็นเก้าแปดค่ะ นี่ เก้าแปด เราก็ต่อมาตรงนี้เลย ใช้ลูกแม็ก ปึ๊บ นี่ค่ะ เก้าแปด นี่ค่ะ เก้าเก้า เก้าแปด ต่อไป เก้าเจ็ด นะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่บอกว่าเลี้ยงให้ดูหน่อย วันนี้ก็หนุ่มสาวอินดี้ก็เอามาทำให้ดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ เก้าเจ็ด เราก็จะเรียงแบบนี้ไปจนถึง ศูนย์ศูนย์ นะคะ นี่เรียงคู่กันไปแบบนี้เลยค่ะ ระยะห่างของเอ่อหวยใบกับหวยชุดจะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าเรารับมาแค่สองร้อยนะคะ นี่ แต่ถ้าเอ่อพี่ๆท่านใดนะคะ รับมาเยอะก็สามารถเอ่อเรียงแบบอย่างอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าการเรียงลอตเตอรี่นะคะ แบบมันไม่มีแบบตายตัวนะคะ แล้วแต่เทคนิคเอ่อของคนขายนะคะ ใครชอบเรียงแบบไหนก็สามารถเรียงได้เลยค่ะ แต่สำหรับหนุ่มสาวอินดี้ก็เรียงแบบ แบบนี้นะคะ หนุ่มสาวอินดี้ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าเห็นรางวัลแล้วมันจะแบบดูเยอะๆหน่อยอะค่ะ สองร้อย สองร้อยใบ นี่ก็จะออกมารูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มาทำคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูแล้วนะคะ เผื่อใครเอาเป็นเอาไปเป็นแนวทางเนาะ ในการหารายได้เสริม หนุ่มสาวอินดี้ก็มาแนะนำเทคนิคดีๆนะคะ เรียงแบบนี้ไปจนถึงศูนย์ศูนย์นะคะ เก้าสี่ค่ะ แถวแรกมันก็จะเป็นหลักเก้านะคะ หลักเก้าของเราก็จะมาถึงเก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูถึงเก้าศูนย์นะคะ ห้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ ต่อไปก็เก้าสิบสาม เทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับการขายลอตเตอรี่นะคะ ถ้าแผงนี้ก็ ราคารวมค่าส่งนะคะ อยู่ที่ แผงของหนุ่มสาวอินดี้นะคะ อยู่ที่หกร้อยกว่าบาทนะคะ รวมค่าส่ง สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากมีแผงลอตเตอรี่ แต่ไม่รู้ที่เอ่อที่ซื้อนะคะ แนะนำนะคะ ไปหาซื้อที่ออนไลน์ก็มีนะคะ สามารถสั่งได้ค่ะ สำหรับเอ่อพี่ๆนะคะ ที่หลายคนถามเข้ามานะคะ บอกว่า เอ่อ กี่วันคะ เอ่อหลังหวยออก จะได้เอ่อลอตเตอรี่มาขาย หนุ่มสาวอินดี้ก็ ไปไปติดต่อเอาประมาณหลังจากหวยหวยออกนะคะ หลังจากเอ่อสลากกินแบ่งรัฐบาลออกก็ประมาณ ห้าถึงหกวันนะคะ หลังหวยออก ถึงจะได้เอ่อลอตเตอรี่มาขายนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ ตรงนี้จ้า นี่ค่ะ ถึงเก้าศูนย์นะคะ เอ่ออีกศูนย์เก้านะคะ อีกศูนย์เก้าเดี๋ยวเราค่อยมาลงนะคะ เอ่ออีกสองใบสุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยมาลงค่ะ เพราะว่าหลักศูนย์ของเราก็จะอยู่ด้านหน้านะคะ อยู่ด้านหน้าเพราะว่า เอ่อตอนนี้เราเริ่มจากข้างหลังนะคะ ลูกแม็ก เอ่อเรายังไม่ได้เอาลูกแม็กออกเดี๋ยวเราค่อยมาลงทีหลังนะคะ ต่อไปเป็นหลักแปดค่ะ นี่ เก้าแปด นี่ เอ่อเรียงคล้ายๆกันนะคะ กับเอ่อหวยชุด ให้เหลือ เอ่อเลขข้างหลังนะคะ ประมาณสี่ตัวหลังให้เหลือเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ เรียงคล้ายๆกันเลยจ้ะ เราก็เทียบจากใบข้างล่างไปเลยค่ะ นี่ ตัวเลขของเราก็จะตรงกัน เลขออกมาก็จะได้สวยงามนะคะ เวลาที่ลูกค้ามาเลือกซื้อ ก็จะได้เห็นชัด เราจะเรียงแบบนี้ไปจนถึง เอ่อ ศูนย์ศูนย์นะคะพี่ๆ เรียงคล้ายๆกันค่ะ วันนี้ก็มาตอบคำถามแล้วนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน เอาไปเป็นแนวทางในการ เอ่อ หารายได้เสริมได้นะคะ การขายลอตเตอรี่ เอ่อ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ สนับสนุน รัฐบาลไทย อาชีพเสริม เพิ่มเติมรายได้ประจำค่ะ แบบนี้นะคะ เรียงจนถึง ศูนย์ศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวเราเรียงไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆนะคะ สำหรับ เอ่อ พี่ๆที่อยากมีรายได้เสริม แต่ไม่รู้จะเรียงแผงลอตเตอรี่ยังไงเนาะ วันนี้หนุ่มสาวดี เอ่อ หนุ่มสาวอินดี้ก็เอาเทคนิคดีๆมา มาฝากนะคะ สำหรับใครมีคำถามอะไรอยากถามก็ ถามเข้ามาได้นะคะ ถ้าว่าหนุ่มสาวอินดี้รู้หรือว่าตอบได้ก็ จะตอบให้นะคะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะคะ พี่ๆบอกว่า เอ่อ ไปรับซื้อ เอ่อ ไปรับลอตเตอรี่มาจากไหน เอ่อ หนุ่มสาวอินดี้ก็ไปติดต่อนะคะ ไปติดต่อ เอ่อ ร้านค้าที่เขาลงแผงอยู่ในห้างนะคะ ที่แผงใหญ่ๆอ่ะ เราก็ไปสอบถามได้นะคะ สอบถาม เอ่อ พี่ๆเขาบอกว่า ส่งลอตเตอรี่ไหมคะ ลองไปสอบถามดูนะคะพี่ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองไปสอบถาม สอบถามได้ค่ะ เทียบจากใบข้างล่างเลยนะคะเนี่ย อย่างนี้ เรียงจนถึง ศูนย์ศูนย์ นะคะ เดี๋ยว เอ่อ ก่อนจะจบแผงนะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันอีกทีว่า การเรียงหวย หวยใบของเรานะคะ จะมาออกรูปร่างยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ สำหรับแถวสุดท้ายนะคะ เราก็จะขยับตัวเลขขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าแถวนี้ หลักนี้เราต้องใส่ศูนย์ศูนย์ด้วยนะคะ เพราะว่า มันมีศูนย์ศูนย์ด้วยเนาะ แถวนี้ก็จะเยอะกว่าเพื่อนนะคะ ขยับตัวเลขขึ้นไปอีกนิดนึงให้มันติดกัน สำหรับการเรียงลอตเตอรี่ค่ะ หวย หวยใบนะคะ อันนี้คือหวยใบ เทคนิคง่ายๆ ต่อไปก็เป็นศูนย์สองนะคะ นี่เราก็เรียงแบบนี้นะคะ มันก็จะพอดีกับแผงลอตเตอรี่ของเราเลยนะคะสอง สำหรับแถวสุดท้ายนะคะ เราก็จะเพิ่มศูนย์ศูนย์มาอีกชุดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แถวสุดท้าย แถวนี้ก็จะดูถี่กว่าแถวอื่นนะคะ เพราะว่ามันจะเพิ่มศูนย์ศูนย์มาเนาะหลักนี้ นี่ค่ะ ก็จะพอดีแผงเลยนะคะ หลักเนี้ย แถวนี้ก็จะพอดีถึงศูนย์ศูนย์ นี่ค่ะ อย่างนี้ แล้วเราก็มาเรียงหลักศูนย์นะคะ ตาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียงกันเลยค่ะ เทคนิค ง่ายๆนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใด ที่ อยากหารายได้เสริมก็ สามารถชมคลิปนี้ได้นะคะ ต่อไปก็เป็นศูนย์สองนะคะ นี่เราก็เรียงแบบนี้นะคะ มันก็จะพอดีกับแผงลอตเตอรี่ของเราเลยนะคะ สองร้อยชุด สองร้อยใบค่ะ สองร้อยใบ นี้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับหลักศูนย์นะคะ เดี๋ยวเรามามาเรียงไอ้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าหลักศูนย์ของเรานี่คือมันมันอยู่ด้านหลัง ด้านหลังของเอ่อ ลูกแม็กนะคะ ที่เราเพราะว่าเราเริ่มจากเก้าเก้าใช่ไหมคะศูนย์ศูนย์มันก็ต้องอยู่ข้างหลังใช่ไหมศูนย์ศูนย์น่ะหลักศูนย์น่ะ เราก็มาเทียบจากใบ ใบข้างบนก็ได้ค่ะเนี่ย เรียงให้มันตรงกัน วางเทียบไปเลยค่ะเนี่ย แล้วเราก็มาแม็ก นี้ ศูนย์หก แปด นี่ค่ะเทียบจากใบข้างล่างเลยนะคะตัวนี้ เอ่อตัวนี้ก็เทียบจากใบนี้ไปเลยค่ะเนี่ยแถวเดียวกัน หลักศูนย์ ศูนย์แปด เทคนิคการเรียงลอตเตอรี่นะคะมีหลายรูปแบบนะคะแล้วแต่ พ่อค้าแม่ค้าแผงไหนจะเรียงแบบไหนนะคะ แต่สำหรับหนุ่มสาวอินดี้ก็เรียงประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะศูนย์เก้า พอดีแผงเลยนะคะเนี่ย สองร้อยใบ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีการเรียงหวยใบนะคะ ก็เรียงประมาณนี้นะคะ ของหนุ่มสาวอินดี้นะคะ เอ่อเห็นไหมคะพี่ๆเดี๋ยวจะกลับ แผงให้ดูนะคะ นี่ค่ะ แผงลอตเตอรี่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับ หวยใบนะคะ หวยใบชุดหวยใบนะคะ สองร้อยใบ จะพอดีกับแผงลอตเตอรี่ของหนุ่มสาวอินดี้เลยนะคะ แผงลอตเตอรี่ของหนุ่มสาวอินดี้ก็เรียงประมาณนี้นะคะ หวยใบก็มาให้คำตอบพี่ๆ เอฟ ซี แล้วนะคะสำหรับพี่ๆที่ถามเข้ามาเนาะว่าหวยใบเรียงยังไง วันนี้หนูก็มาเรียงให้ดูแล้วนะคะ ก็จะเรียงคล้ายๆกันกับหวยชุดนะคะ แต่หวยใบเราก็จะเรียงถี่กว่าหวยชุดเนาะเพราะว่าสองร้อยใบ แต่หวยชุดเขาก็จะเป็นชุด ถ้าชุดก็ลงแผงมันก็จะดู เอ่อดูไม่ถี่ขนาดนี้นะคะ อันนี้มันหวยใบเนาะเราก็เลยเรียงประมาณนี้ค่ะ ก็จะหลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักห้าหลักหกหลักเจ็ดหลักแปดหลักเก้าค่ะ เอ่อวิธีการเรียงลอตเตอรี่ก็ประมาณนี้นะคะ เอ่อสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ก่อนออกไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งที่สำคัญนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมานะคะว่าเอ่อ ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ยังไงนะคะ หวังว่าเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีคำถามอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ